พี่นุ้ยลองดูค่ะลองบีบดู แล้วบีบแล้วโฮไว้เลยค่ะโฮไว้ประมาณ 10-15 วินาที ถ้าเราไม่รู้สึกว่าร้อนหลังนะคะแสดงว่าหลังเราไม่ทำงาน
เราต้องร้อนเหรอฮะ
ใช่ค่ะถ้าเราบีบ protect เขาจะร้อนไปที่หลังสะบักตรงกลางค่ะคุณเอรู้สึกใช่ไหมคะ
คำจำกัดความของปรัชนีท่านนี้ก็คือสวยสร้างสุข ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลข 5 ครับ เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของปรัชนีหมายเลข 5 คุณกวินคุณปุ้มปุ้ยเห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
38 ค่ะ
38 คำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเราฮะปรึกษากันอย่างแบบใกล้ชิดเหลือเกิน
อ่ะเธอก่อน
แอร์คิดว่าประมาณนี้แหละ เท่าพี่สาวแอร์37ค่ะ
คุณแอร์บอก 37 คุณนุ้ยล่ะ
ถ้านุ้ยมองนะนุ้ยมองว่าน่าจะ
เกินขึ้นไปอีก
เกินขึ้นไปอีก
เป็นไปได้
ขอเป็น 39 แล้วกันฮะ
คุณนุ้ยบอก 39 หมอฤทธิ์
ถึงเลข 4ไหมอ่ะ
มีโอกาสนะในความรู้สึกอ่ะ
คือด้วยความที่ keyword เป็นสวยสร้างสุขแล้วเป็นคนที่แบบว่าน่าจะเป็นคนดูแลตัวเองแหละถึงจะแบบสร้างสุขให้ใครก็แล้วแต่เราก็ต้องสร้างให้ตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเขาต้องดูแลตัวเองระดับหนึ่ง ก็เลยคิดว่ามีโอกาสที่จะถึงเลข 4แต่ว่าเพียงแค่หน้าอ่อนกว่าวัย ขอเดาว่า 40ถ้วนเลยแล้วกันครับ
หมอฤทธิ์บอก 40 เป๊ะเลยทีเดียวคุณกวินคุณปุ้มปุ้ยคุณตอบครั้งแรกที่ 38 ปีและคุณยังมีตัวช่วยเหลืออยู่ 2 ตัวช่วยคือคนดังกับ close up จะเลือกใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
คนดังครับผม
เลือกใช้ตัวช่วยคนดังเอาละงั้นเรามาดูคนดังคนนี้กันเลยครับ แซมเวิร์ทิงตันนะครับเกิดปีเดียวกันกับปรัชนีท่านนี้ครับ 15 วินาทีต้องตัดสินใจจะยืนยันคำตอบที่ 38 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก 38 ปีเป็น
43 ค่ะ
43 ปี ทำไมถึงอยู่ๆขยับขึ้นเลยอ่ะ รู้จักคนนี้เหรอ
ผู้ชายคนเมื่อกี้น่าจะแก่แล้ว
ดูจากตัวช่วยคนดังเมื่อกี้
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักแต่
เขาน่าจะแก่แล้ว
เขาน่าจะแก่แล้ว
เขาบอกเขารู้จัก
ผมเคยดูหนัง
คุณกวินรู้จัก แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาอายุเท่าไหร่
ผมไม่รู้ครับ
อ้าว
เขารู้
แต่รู้ว่าหนังเก่านะ
ต
อนหนังเก่าเขาจะดังหนังเก่าๆที่เขายังวัยรุ่นอยู่ ใช่ไม่ใช่ตอนที่เขาแบบแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปุ้มปุ้ยตอบ43คุณเห็นด้วยไหม
ผมบอกว่า 40 แล้วก็ให้ปุ้ยเลือกเลขอีกอันหนึ่ง
คุณตัดสินใจได้แค่นี้เองเหรอ
พี่เอไม่งงใช่ไหมพี่
ไม่งงผมไม่งง
ผมเลือก
ทำไมคุณไม่บอกไปเลยว่า 40 เท่านี้เลย
ไม่รู้ครับผมคิดว่าน่าจะเกิน 30 ก็เลยบอกว่า 40 แล้วเธอเลือกอีกเลขหนึ่งไปเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือให้ปุ้มปุ้ยตัดสินใจเลย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
เอาละแต่ตอบมาแล้วแบบนี้43 ปีงั้นมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดโดนหักปีละ 10,000 บาทนะครับ ปรัสนีหมายเลข5ครับคุณอายุ43 ปีใช่หรือไม่ครับ
ผิดค่ะ
ไม่ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ปอมมินิชลีนะคะ
คุณปอมนะครับคุณปอมอายุเท่าไหร่ครับ
44 ปีค่ะ
44 ปีโอ้ยนี่เฉลยปุ๊บโหโหโหกันหมดเลย
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
เอาล่ะคุณปอมนะครับอะไรคือสวยสร้างสุข
จริงๆมันคือกลับกันแหละค่ะคือสุขสร้างสวย
เอายังไงอ่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีความสุขจากภายในใช่ไหมคะมันจะสร้างทุกอย่างแล้วมันจะนำความสวยมาสู่ภายนอก
งั้นปัจจุบันเราคุณปอมทำอาชีพอะไร
Personal Trainer ค่ะ
Personal Trainer
เป็น Personal Trainer
ก่อนหน้านี้เราเป็น Personal Trainer มานานแล้วหรือยังครับหรือว่าเราไปทำอย่างอื่นก่อน
ก่อนหน้านี้เป็นนักร้องค่ะเป็นนักร้องอาชีพอยู่ที่มาเลเซีย9 ปีประมาณ 5-9 ปี
แล้วพอเป็นนักร้อง9 ปีแล้วไงต่อมาทำอะไรต่อ
ก็กลับเมืองไทยมาก็มาเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการค่ะ
ผู้ช่วยบรรณาธิการเป็นนิตยสาร
ค่ะ โอเคแมกกาซีนค่ะ
โอเคแมกกาซีนแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเราอยากจะดูแลสุขภาพให้มากขึ้นเพราะจริงๆเป็นคนชอบออกกำลังกายมาตลอดแต่อยากทำให้ถูกต้องแบบให้ถูกก็เลยไปเรียนเลยค่ะ
ความสุขในการที่เราทำแบบนี้มันคืออะไร
เราได้เห็นนักเรียนสุขภาพดีขึ้นค่ะ
คือแปลว่าอะไรก่อนเข้ามานี่คือเขาอาจจะมีปัญหาร่างกายหรือยังไง
จริงๆ คนส่วนใหญ่จะไม่ทราบว่าเรามีร่างกายเรามีความ imbalance ในร่างกายเช่นบางท่านนะคะมีหัวไหล่ยก เรารู้สึกว่าเราปวดต้นคอเราไม่รู้ว่านึกว่าเราต้องไปนวดแต่ต้นคอจริงๆแล้วมันเกิดจากบางทีมันเกิดจากสะบักตึงต้นคอก็เลยตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องพอเราแก้ไขนักเรียนให้มี posture ที่ถูกเขาจะใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นยิ้มมากขึ้น happy มากขึ้น
คือการออกกำลังนี่ไม่ใช่ว่าแบบออกกำลังเพื่อแบบโอ้โหแบบกล้ามเนื้ออะไรขนาดนั้นแต่ว่าออกให้พูดง่ายๆร่างกายของเรามีสมดุลที่ดีขึ้น
ใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับเพื่อที่มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับตามมานะครับเพราะบางทีปัญหาที่เราเห็นมันอาจจะเกิดจากจุดอื่นๆ
ใช่ใช่ค่ะถูกต้อง ใช่บางท่านบอกเอ้ยเราปวดหลังแต่จริงๆแล้วเราเกิดจากสะโพกตึง <chuckles> แล้วก็นวดแต่หลังค่ะจริงๆเราต้องไปแก้ที่สะโพก
งั้นคุณปอมมีเทคนิคสักนิดนึงไหมสั้นๆให้พวกเราแบบเผื่อบริหารร่างกายอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อได้ค่ะจริงๆแล้วค่ะการบริหารร่างกายส่วนใหญ่คนส่วนมากจะเป็นเรื่องของการปวดคอบ่าไหล่ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปวดคอบ่าไหล่ถ้าง่ายๆมากๆสุดเลยก็คือการบีบสะบัก protract ค่ะแล้วก็เปิดไปเท่านั้นเอง
ยังไงนะยังไง
ลองดูค่ะ พี่เอกคุณเนยลองดูนะคะเวลาที่เราบีบ
ได้ครับ
protract ค่ะเราบีบ protract มาด้านหลังนะคะแต่คนส่วนใหญ่จะบีบแล้วไม่ยอมเราจะไม่สามารถบีบกระดูกด้านหลังได้
สะบักข้างหลังได้ใช่
พี่นุ้ยลองดูค่ะลองบีบดู แล้วบีบแล้วโฮไว้เลยค่ะโฮไว้ประมาณ 10-15 วินาที ถ้าเราไม่รู้สึกว่าร้อนหลังนะคะแสดงว่าหลังเราไม่ทำงาน
เราต้องร้อนเหรอฮะ
ใช่ค่ะถ้าเราบีบ protract เขาจะร้อนไปที่หลังสะบักตรงกลางอะค่ะคุณเอรู้สึกใช่ไหมคะตรงนี้
รู้สึกแล้วรู้สึก
เป็นท่า protract สะบักหลังง่ายๆที่เราสามารถทำได้ทุกวัน
ซึ่งจริงๆสะบักตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดสำคัญของร่างกายเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะมันสามารถ
แล้วคนเราขอโทษนะวันนี้เราใช้โทรศัพท์กันเยอะเราเหมือนนั่งเก่งอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังตรงส่วนสะบักเนี่ยอันนี้สำคัญแล้วมีท่าอื่นได้ไหมฮะ
วิธีการ บอลจะบอกว่า ดูเหมือนไม่สำคัญในการยืดข้อศอกไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าทุกวันเราตื่นขึ้นมาท่าแรกของเราคือใช้โทรศัพท์แล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นการยืดข้อศอกอะมันสำคัญมากเพราะมันจะทำให้เราเป็นนิ้วล็อก นะคะนิ้วล็อกปวดชาที่นิ้วก้อยนะคะหรือบางท่านงอมากๆก็ปวดประมาณสะบักด้านบนได้นะคะ
ก็คือนี่การดูแลสุขภาพถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะติดตามหรือว่าอาจจะไปเข้าไปดูว่า
มี Facebook
มีข้อมูลอะไรจากคุณปอมมีติดต่อได้ที่ไหนครับ
ที่ Facebook ค่ะปอมมี่นิชาลีค่ะ IG ปอมมี่นิชาลีเช่นเดียวกัน
นะครับก็ติดตามกันได้
ติดตามได้
นะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนะครับก็ลองทำกันดูแล้วกันวันนี้ขอบคุณคุณปอมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี